เข้ามาเบิ่งแล้วม่วนแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องทางสแต็กแดกเสือ Channel ของเฮานำเลยเด้อครับพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คนทุกคนครับมื้อนี้ พ้อกับหนุ่มเจมส์สแต็กแดกเสือบ Channel สแต็กแดกเสือบ Channel สแต็กแดกเสือบช่องนะพี่น้อง Channel ก็แปลว่าช่องนะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยมื้อนี้พาพี่พาน้องกินตำส้มบักหุ่งหลังจากห่างหายกันไปสองมื้อสามมื้อนะครับพี่น้อง สุดยอดเลยทอดเนื้องัวแห้งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ นี่ครับ ขาไก่ใหญ่น่องไก่ใหญ่พี่น้องตำส้มบักหุ่งใส่กระปูนาบ้านเฮามื้อนี้ดิบๆเลย พาพี่น้องกินบรรยากาศ ทุ่มสองทุ่มนี่แหละพี่น้อง อันดับแรกอะ ขอฝากพี่ฝากน้องเด้อครับ ช่องสแต็กแดกเสือ Channel กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับให้ช่องทางของเรานะครับ มื้อนี้หนุ่มเจมส์สแต็กแดกเสือ Channel อยากพาพี่พาน้องนะครับขอ พระสยามเทวทิราชนะครับผมอวยพรให้ทั้งสมุทรสาครและกทมกรุงเทพนะครับ ที่ติดโควิด สิบเก้า อยู่ช่วงนี้นะครับพี่น้อง ก็คือว่าสถานการณ์ทั้งพุ่นก็ ล่มแห้งนะครับพี่น้องก็ขออวยพรให้ ประเทศไทยนะครับ จงหายจากโควิด สิบเก้า ไวๆนะครับพี่น้องเนาะ สุขุมสุขคนครับอย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายเจ้าของให้แข็งแรงนะครับ อย่าลืมใส่ผ้าปิดปากใส่แมสปิดจมูกนะครับผม เวลาไปหันมานี่นะครับพี่น้องเอา ฝากพี่ฝากน้องนำกันแล้วกันครับ มื้อนี้สิพาพี่น้อง ยาวตำส้มตำสั่วใส่กระปูนาบ้านเฮามื้อนี้ แซ่บๆบ่มีกระซ้อนดอกใส่มือ แม่นางทั้งห้านี่แหละ นะครับ มา แซ่บเหมือนกันครับพี่น้อง อืม กระปูดิบๆเลย หยอดงามขนาดภาษี หอมหอมไม่ห่วยเลยพี่น้อง ยำกระปูจักบาทก่อนบัน อืม ขอแรงนะพี่น้อง อืม เนื้อตากแห้ง คลิปนี้เป็นคลิปบ้านๆนะครับพี่น้อง พี่น้องอย่าสิไปยึดติอิหยังมากมายว่าให้มันเลิศเลอ perfect อะไรที่เป็นตัวของตัวเราเองนะครับ เราต้อง อย่าไปดัดจริต อย่าไปดราม่า เราเป็นตัวของเรา สไตล์ของเราเองนะครับ ต้องให้เป็นสไตล์ของเราเอง คนชอบหรือไม่ชอบมี อย่าสิเฮ็ดคือคนอื่น ให้เป็นตัวของเจ้าของเองนะครับ ภาษาบ้านเฮาเนาะ วงเวียนนี่ก็คืออยากมาม่าพี่น้องเอ้ย ใส่มาม่าญี่ปุ่นโลกแตกเลยนะครับ เศรษฐกิจตกย่ำแย่ไม่พอโควิด สิบเก้า อีกพี่น้องเอ้ย บ่ไหวเลยเฮ้ย เฮ้ย ไฟดับไฟดับ ขออภัยหลายๆครับ พี่น้องโอ้ไฟดับ แมวแมว เดี๋ยวเปิดไฟคาตั้งก่อนนะครับ แมวเดินชนสาย ขออภัยพี่ขออภัยน้องหลายๆนะครับ เอาฮอดเรื่องเศรษฐกิจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เศรษฐกิจย่ำแย่บ่พอเจอโควิด สิบเก้า โอ้ยเฮ็ดให้เงียบครับพี่น้องเอ้ยงาน นะครับ ก็สิเฮ็ดคลิปยามค่ำก็เฮาต้องเลิกงานนะครับ สู้ไปคนละข้างพี่น้อง เอาเป็นหูกันไปเลย เอามันตายไปไปคนละข้างอะ กูบ่ย้านมึงว่าซั่นโควิดกูบอกตรงๆว่ากูบ่ย้านมึงว่าซั่น เดี๋ยวมึงก็ย้านเขาเอง เศรษฐกิจมึงตกมา ตราบใดที่กูยังมีตีนมีมืออยู่เนาะพี่น้องเนาะ บอกแม่งตรงๆอ่ะ ลงโซเชียลไปเลย คำบอก สิออกก็บ่ออก อยู่หาพ่อหาแม่บ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ประเทศไทยล่ม บ่ได้เอ่ยชื่อดอกคุ้ย ด่านไปโลด บอกคำใดคำหยาบขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย มันใส่ พี่น้องก็ฮู้ๆกันอยู่ดอกว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเรามันตกแรงปานใด โควิดอีก นะครับ คนที่เขาบ่มีสิกินคือเราก็มีนะครับ คนที่มีแล้วก็ สบายไป นะครับ คนที่บ่มีก็ อีกหลายคนนะครับพี่น้องต้องเอาใจช่วยกัน เงินทองก็บ่ได้หามาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสิได้เงินแต่ละบาทก็ เฮ็ดงานเหงื่อหำย่อย นะครับ บรรยากาศ แสนวังเวง มืดๆ นั่งกินผู้เดียวพี่น้อง สแต็กแดกผู้เดียวมื้อนี้ อะไร น้ำเอาอยู่
ระวังมันน้ำไหล
ภรรยามันเอาน้ำมาให้พี่น้องเพิ่นย้านแค้นเขาตาย อืม <coughs> ตอนบักพริก โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เสียที่กิน บ่ค่อยสะเอือบ คือคลิปก่อนๆปานใด นะครับ มันบ่แม่นลางเที่ยมันบ่แม่นเวลานะ เวลากินมันนั่น แต่ว่าก็คิดอยากอยู่ดอก มันกินบ่ได้หลาย อืมขออภัยครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ได้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามากะขอให้ อยู่ดีมีแฮงนะครับ เว้าจาภาษาชาวบ้านพี่น้องเฮา ปรึกษากันในท่าทาง เว้าเรื่องมรหกสุขดิบถามข่าวถามคราวพี่ถามข่าวน้องนะครับพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับ มื้อนี้สแต็กแดกเสือ Channel นะครับหลังจากที่ห่างหายไปสองมื้อ นะครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับให้พี่น้อง ได้รับชมเบิ่งนะครับอาจจะขาดช่วงก็ ขออภัยหลายๆนะครับพี่น้อง ขอบคุณ หกสิบกว่า Subscribe ที่ติดตามเข้ามานะครับ และรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าๆคลิปใหม่ๆนะครับขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุทุกคนเด้อครับมื้อนี้สแต็กแดกเสือ Channel นะครับ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับหนุ่มเจมส์สแต็กแดกเสือ Channel สวัสดีครับ